ครับสวัสดีเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่าน มื้อนี้ถือโอกาสขึ้นมา เล่าสู่พี่น้องฟังแล้วครับเนาะ ช่วงพี่ซีกลับบ้านก็ ไม่ได้เข้าไปหลังบ้านหาพี่น้องไม่ได้ไปเยี่ยมพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ วันนี้พี่ซีก็มาฮอดฝรั่งเศสแล้วก็ สิทยอยกลับไปหาพี่น้อง ทุกๆบ้านแล้วครับเนาะใจเย็นๆนะครับเพื่อจะทิมจะปากันเด้อ วันนี้พี่ซีขึ้นมาขอบคุณ2 ล้านวิวพี่น้องมาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา เป็นแรงใจ เพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านหรือเพื่อน Facebook หรือทั้ง แฟนชาวเลียวทั่วโลกนะครับเด้อที่เข้ามาเป็นแรงใจมาผลักดันพี่ซี จนได้2 ล้านวิวแล้วครับเนาะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาดูแล บ้านแน่น้อยพ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสนะครับเด้อเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเด้อหรือเพื่อน ชาวเลียวทั่วโลกนะครับเนาะเพื่อน ประเทศข้างเคียงเพื่อนประเทศไทยประเทศลาวหรือประเทศข้างเคียงเลยเขาที่เขามารับชม คลิป พ่อใหญ่ศรีมื้อนี้นะครับเนาะคลิป ขึ้นมาขอบคุณ2 ล้านวิวนะครับได้ สวัสดีเฮ็ดได้มา2 ล้านวิวก็ใส่เวลาอยู่เด้พี่น้องเด้อก็บ่แม่นว่าเรื่องธรรมดานะครับเนาะ เพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามาผลักดัน ซอยๆกันครับพี่ซีก็ขึ้นมา ขอบบุญขอบคุณแล้วก็มาแจ้ง ช่วง1 เดือนพี่ซีบ่ได้เข้าไปหลังบ้าน บ่ได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อนี่กลับมาแล้วก็ เดี๋ยวค่อยทยอยไปเรื่อยๆครับไปซ่าแต่ไปคือเก่าครับเนาะก็จะทิ้งจะปากัน ไปเที่ยวมาแล้วครับ โอ้เมืองไทยเฮาม่วนพี่น้อง อากาศร้อนจริงๆแต่เฮาได้ไปเยือนบ้านเกิดเมืองนอนเฮาแล้วครับเนาะก็ถือว่าโอเค ถือว่าไปบ่เสียเที่ยวครับเนาะไป1 เดือน ม่วนอยู่ครับ ได้บรรยากาศ แต่ร้อนกลับมาเขียวปีเลย แดดเนี่ยมาพูดเอาไว้ในบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาฝรั่งเนี่ยก็ถือว่าก็อากาศก็ยังร้อนแน่อยู่พี่น้องกับอันหนาวปานใด กำลังที่เริ่มหนาวแล้วครับเนาะตอนนี้อากาศกำลังลงครับ นะครับก็ถือโอกาสมา ขึ้นบอกกล่าวแจ้งให้พี่น้องเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้นะครับเข้ามาเป็นกำลังใจเพื่อยีซี บ้านน้อยๆฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนะครับเด้อรักน้อยๆขอให้นานๆคุณเอ๋ เอาฝากหัวใจไว้น้ำอย่างน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องมันใหญ่ดอก ช่องน้อยๆกำลังเกิดอยู่ ท่านใดที่มาแล้วมาจับไม้จับมือกับพ่อยีซีก็เข้ามาจับไม้จับมือทิมจดหมายน้อยไว้ใต้คลิปนะครับพ่อยีซีก็จะเข้าไป ทักทายกินข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องคือเก่าพี่น้องครับเนาะวันนี้เอาดอกไม้งามๆมาฉลองพร้อมเลยนะครับนะต้นกล้วยไม้สวยงามมากพี่น้องเลย เรามาอ้างพี่น้องเลย นะครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง ดอกไม้ฉลอง2 ล้านวิว มีซีก็ดีใจด้วยครับเนาะเฮ็ดมากเลย ถึงเฮ็ดงานร้านอาหารแน่ช่วงพักเบรกก็ค่อยมา พูดมาคุยกับพี่น้องนะครับเนาะทั้งเฮ็ด YouTube ทั้งเฮ็ดเลี้ยวทั้ง เฮ็ดแฟนเพจก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเนาะเพิ่นมีหยังให้เฮ็ดเราก็เฮ็ดไปแหละครับเนาะก็คือ ส่วนที่ไต่เต้ามาได้ฮอดปานนี้ก็ บ่แม่นเรื่องธรรมดาก็ ถือว่ายากประสบการณ์เรานะครับเนาะ ความรู้เราก็บ่มีแต่ความรู้ป.4 มาจากบ้านนอกบ้านนาท้องไร่ท้องนาเราก็มา ศึกษาเอาอยู่ ฝรั่งเศสนี่แหละครับเนาะ จน ศึกษาไปเรื่อยๆแล้วใดเราก็บ่รู้มาแต่ในท้องดอกพี่น้องเอ้ยเรามาศึกษาเอา เรียนรู้ ความเรียนรู้นะครับเนาะ จากเราบ่เคยเป็นอย่างอย่างเราก็ต้องเฮ็ดไปเฮ็ดมาจนเป็นหมดทุกแนวนะครับเนาะจนถือว่าประสบการณ์เรานะครับเนาะความรู้บ่มีเอาประสบการณ์เรา เรียนน้อยเอาประสบการณ์เรา นี่ครับก็ดีใจที่ขึ้นมาแจ้งให้พี่น้องฟังนะครับเนาะว่า มาขอบคุณ4 ล้านวิวครับเอา2 ล้านวิวครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นแรงใจนะครับเนาะขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเพื่อนๆเก่าเพื่อนใหม่หรือเพื่อน Facebook เพื่อนเลียวนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปพ่อยีซีมื้อนี้ก็ ถือว่าขอบคุณล่วงหน้าไปแล้วครับเนาะ จะเสียใจนะครับเด้อที่มาเข้ามาเบิ่งคลิปพ่อยีซีหลังจากเดือนหนึ่งเมื่อกี้นะครับเนาะพ่อยีซีก็ไปเล่นน้ำคือเก่านั่นละไปกินข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องคือเก่านะครับเนาะก็ช่วงนี้ก็ กำลังไล่ น้ำกลนไปเรื่อยๆนะครับเนาะบ่ทิ้งบ่ป่าพี่ใด บ่ทิ้งบ่ป่านะครับแล้วพี่น้องก็จะทิ้งจะป่าพี่ซีนะครับ บ้านน้อยๆฝากไว้ใน เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันนะครับเนาะซอยๆกันไปครับ ท่านใดที่ผ่านมาแล้วก็ดีใจท่านใดที่ยังไม่ผ่านก็ สู้ไปด้วยกันครับจนกว่าเราจะถึงวันนั้น เราต้องก้าวไปทีละขั้นทีละขั้น บ่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องผ่านนะครับเนาะ ผ่านช้าก็จำเป็น ผ่านเร็วก็ดีใจนำนะครับเนาะ หรือเพื่อนใดที่ลง YouTube ลง Facebook หรือเพื่อนเลี้ยวที่เพื่อนเลี้ยวไปเฮ็ดเลี้ยวนำกันนะครับเนาะ เพื่อนเฮ็ด ต้องมีสักวันต้องเป็นของเรานะครับเนาะ เราต้องสู้ไปด้วยกันพี่น้อง จับมือจับมือไป อย่าทิ้งอย่าปะกลางทางเด้อพี่น้องเด้อ VDC ดีใจมื้อนี้ครับ แล้วขึ้นมาขอบคุณ 2 ล้านวิว ใช้เวลา 2 ปีปลายปานนี้พี่น้องเนี่ย 2 ล้านวิว บ่แม่นธรรมดาเด้ ใช้เวลาโดนเติบอยู่ครับเนาะ ก็ดีใจนะครับ ได้เอาดอกกล้วยไม้หอมๆ หอมๆ มาฝากพี่น้องด้วยนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณทุกแรงใจ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ครับ พีซีก็ขึ้นมาแจ้งส่ำนี้แหละครับเนาะ บ่เฮ็ดคลิปโดนนะครับ อาจจะ 7-8 นาทีนี่พอหอมปากหอมคอ มาพูด บ่ได้ พีซีก็บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับเนาะ ที่เป็นเดือนนะครับ เพิ่งมาลงช่วง 2 มื้อขึ้นหลังนะครับ ลงคลิปทางเมืองไทยไป ถ่ายไว้ทางเมืองไทยก็มาลง บ่ลงบ่ได้พี่น้อง หัวสักกี่ดี บ่ได้ลงคลิปเดือนหนึ่ง พี่ยูเส้นหัวสักกี่ดี ขอบคุณพี่ยูนะครับเด้อ ที่คอยแยงบ้านน้อยๆ พีซีนะครับเนาะ หัวหน้าใหญ่เพิ่น เสร็จแล้ววันนี้ก็จะเริ่มส่งงานให้หัวหน้าเพิ่นแล้วครับเนาะ นี่ครับ ส่งทางนั้นแน่ ส่งทางนี้แน่แล้วครับเนาะ เป็นแรงใจซึ่งกันและกันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่แวะมา เข้ามาเบิ่ง เข้ามาแยง อย่าทิ้งอย่าปะครับ นี่ พีซีก็ดีใจหลายครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไลฟ์หน้านะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะครับเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปฉลอง 2 ล้านวิว ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่